สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดี คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ แล้วก็ ชมรมคนรักเครื่องเสียงทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็ร่วมไปถึงผู้แสผู้สาวแล้วก็ผู้บ่าวผู้แพ้วนะครับเนาะเอ่อแล้วก็ เอฟ ซี สปปลาวนะครับ แล้วก็ฟังไทยนำนะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้อยู่กับ Power Amp นะครับ เอ เจ นะครับ เอ เจ สามพัน วี แซด ตัวนี้หน้าขาวโบ๊ะเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวช่างโต้งพามาดูข้างในก่อนนะครับ ข้างในนะครับ ฝาหลังก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ฝาหลังแต่ก็พอได้อยู่นะครับ นี่ข้างในนะครับ ข้างในสวยๆครับ ไม่รู้ว่าเครื่องเคยซ่อมมาหรือเปล่านะครับ แต่ข้างในไม่มีรอยไหม้ไม่มีรอยระเบิดนะครับ ก็สวยๆนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยนะครับ ข้างในฝุ่นแทบไม่มีนะครับ ข้างใน โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาเทสกันดูนะครับ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ
ขออนุญาตเช็คเสียงเช็ค sound นะคะจากเรารถแห่จอห์น เรคคอร์ดค่ะ
ต่อไปนะครับชิ้นที่สองนะครับ
สายคอยคอยอายอยู่คงหนักใจข้างปั๊มน้ำมัน โชเฟอร์แท็กซี่คนนั้นวันนี้ทั้งวันบ่เห็นสอดมา อายเคยมาสาพวกนกยากพวกกันแค่นา ก้อยคมคมให้อายแน่ล่ะ ผมตายมา บ่เอาเรื่องการเมื่อนอกคนคอยตาก็คอยเลี้ยวแนมแท็กซี่ ใจหลายใจเกือบลืมลำเบียลูกค้าคอยปีคงน้อยทางฟังเกิดเรื่องอย่างน้อมาสอดพอ
โอเคนะครับเนาะ
ข้างปั๊มน้ำมัน ติดไฟแดงเรือรอจนวัน
พอหอมปากหอมคอนะครับ เครื่องนี้
รู้ไหมทั้งวันน้องคอยรอ
เทสให้รู้ว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีจีไม่มีฮัมไม่มีข้อแคกนะครับ เครื่องนี้ ก็สวยๆนะครับ เครื่องนี้ สำหรับราคานะครับ ราคาช่างโต้งเปิดที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ มีปลายทางนะครับ หรือท่านใดจะมารับเองก็ มาได้นะครับ ที่พระรามสองนะครับ ถนนบางขุนเทียนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ช่างโต้งก็ขอตัวก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝาก เอ เจ ไว้หนึ่งแท่นนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ